เหตุผลทำไมว่าวันนี้นะครับในการกระโดดเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายทำไมต้องมีค่าแต่งตัวทำไมต้องมีค่านั่นค่านี่เข้ามาในชีวิตของเราทำไมสมัครแล้วมันยังไม่จบสักทีครับ เหตุผลก็คือวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายหรือการทำธุรกิจที่เป็นการตลาดออนไลน์แม้แต่คุณเองจะต้องสปอนเซอร์คนยังไงบ้างนะครับให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายครับ เมื่อผู้แนะนำนะครับที่ชวนเราเนี่ยเข้าทำธุรกิจเครือข่ายนะครับบอกเสมอว่าวันนี้นะครับถ้าวันนี้คุณอยากจะมีรายได้นะครับอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแม้แต่การที่ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับในการทำธุรกิจเครือข่ายมันไม่ได้จบเพียงแค่ว่าวันนี้คุณเข้าสมัครเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ สมัครทิ้งไว้อยากจะมีรายได้นะครับคำตอบคือฝันไปเถอะครับมันจะมีรายได้เข้ามานะครับถ้าคุณไม่ทำงานนะครับถ้าคุณไม่ active ตัวเองในการหารายชื่อหาทีมงานหาการขายสินค้านี่แหละครับวิธีการในการทำธุรกิจเครือข่ายที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จหลายคนต่อหลายคนครับไม่เกิน 2-3 เดือนนะครับ 90% นะครับต่างมีความล้มเหลวและเลิกจากธุรกิจนี้ไปเพราะไม่รู้ว่าวิธีการในการทำการตลาดนั้นต้องทำยังไงบ้างครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมเนี่ยทำคลิปวิดีโอถัดไปนะครับในช่องคุณCHAIY NAPHAT แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งทั้งหมดนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปวิดีโอที่ผมจะมาแบ่งปันในการทำการตลาดออนไลน์และธุรกิจเครือข่ายที่ต้องสปอนเซอร์คนทุกๆครั้งครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่เคยคิดมาก่อนว่าการทำธุรกิจเครือข่ายมันแค่สมัครแล้ววางเงินลงไปรับสินค้าแล้วรับได้เงินตลอดทุกๆครั้ง ในความคิดของผมแค่วันนั้นแค่วันเดียวมันก็สามารถทำให้ผมเนี่ยนะครับไม่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้วครับ จริงแท้ที่สุดครับวันนี้นะครับถ้าคุณ ลงสมัครไปแล้วนะครับ ซื้อสินค้าอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีและธุรกิจนี้สินค้ามันดีจริงหรือเปล่านะครับถ้าคุณไม่ใช่ ตัวจริงจริงๆในการศึกษาธุรกิจ แม้แต่ว่าวันนี้นะครับแผนการจ่ายธุรกิจยังไม่รู้เลยว่าทำยังไงนะครับหรือไปถึงวิธีการในการ ใช้สินค้าใช้ยังไงบ้างคุณก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้นะครับสิ่งที่ดีที่สุดในการทำธุรกิจเครือข่ายคือต้องมีความสม่ำเสมอ ยอมพัฒนาตัวเองในการทำธุรกิจนะครับประมาณ 2-3 ปีนะครับแล้วทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถนะครับสมัครทีมงานใหม่ช่วยให้ทีมงานใหม่เนี่ยเข้าร่วมธุรกิจทำให้นักธุรกิจใหม่เนี่ยนะครับประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนี่ครับคือแก่นแท้ที่ดีที่สุดในการทำงาน เหตุผลอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้นะครับการทำธุรกิจเครือข่ายแล้วเนี่ยทำไมต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับค่ากินค่านั่นค่านี่นะครับแถมไปถึงการสปอนเซอร์ทีมงานร่วมใหม่ต้องเข้าไปนั่งใน สถานที่แบบดีๆสถานที่แบบหรูๆสถานที่แบบนั่งกาแฟแบบแก้วละ200-300เพื่อจ่ายให้กับสมาชิกคนที่เขาเข้าไปเทรนนิ่งงานนี่ครับคือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมถึงต้องมีค่านั่นค่านี่รวมไปถึงค่าที่ต้องพัฒนาตัวเองในการทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จนั่นคือการพัฒนาตัวเองที่แบบสม่ำเสมอแบบแท้จริงอันนี้แหละครับคือแก่นแท้ที่สุดที่เราต้องนำเงินตัวนั้นมาจ่ายให้กับตัวของเราเอง รวมไปถึงแผนการตลาดในธุรกิจเครือข่ายคุณต้องรู้ครับถ้าวันนี้แผนการตลาดธุรกิจเครือข่ายคุณไม่รู้แล้ว บริษัทอื่นนะครับเข้ามาฟังแผนการตลาดแล้วคุณไม่สามารถที่จะพูดแล้วก็แนะนำแนวทางมาเปรียบเทียบกันคุณก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะกับธุรกิจเครือข่ายในบริษัทอื่นและก็บริษัทชั้นนำเบอร์หนึ่งได้หรอกครับถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถทำธุรกิจเครือข่ายได้นั่นคือคุณต้องรู้ว่าทำไมต้องรักษายอดเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเพื่อรับสิทธิ์ในการที่จะพูดแบบง่ายๆว่าวันนี้คุณต้องนะครับ สะสมคะแนนนะครับแล้วก็นับคะแนนตรงนี้เมื่อไหร่ก็ตามถ้าวันนี้คุณไม่รักษาสิทธิ์ในเรื่องของการรักษายอดนะครับรายได้ของคุณในบริษัทนั้นที่เราทำการตลาดอยู่นะครับรายได้คุณก็ไม่ได้รับเช่นเดียวกันครับ สรุปง่ายๆว่าวันนี้นะครับ ทุกๆเดือนนะครับคุณต้องซื้ออาหารเสริมทุกๆเดือนคุณต้องซื้อสีฟันแปรงสีฟันยาสระผมหรือสิ่งของต่างๆที่เราอยู่ในบ้านเปลี่ยนจากที่ซื้อข้างนอกนะครับมาซื้อข้างในระบบแล้วทำให้เราเนี่ยมีรายได้จากสมาชิกมีรายได้ในองค์กรของเราขึ้นมาให้กับเรานั่นเองครับนี่คือวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับทำธุรกิจแบบได้ง่ายเปลี่ยนรายจ่ายบวกข้างนอกครับแล้วก็ที่จะแบ่งปันว่าวันนี้ยอมเสียน้อยๆนะครับแล้วได้กำไรมากๆนะครับจะเสียค่าสมัครพวกนี้นะครับเรื่อยเปื่อยมันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะสุดท้ายแล้วการทำธุรกิจเครือข่ายมันไม่ได้จบเพียงแค่คุณสมัครนะครับแล้วรอเงินเข้าไม่ใช่คุณต้องสมัครคุณต้องเรียนรู้คุณต้องพัฒนาตัวเองคุณต้องมีนั่นมีนี่ทุกอย่างนะครับในการทำการตลาดออกไปนะครับถ้าวันนี้คุณไม่ทำการตลาดออกไปรายได้ของคุณก็ไม่มีการ ผันผวนเข้ามาในบัญชีกับเราไม่มีสมาชิกไม่มีรายได้ก็เท่ากับศูนย์ครับ แบบนี้ครับวิธีการในการที่จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้เข้ามาเพิ่มช่องทางที่2นะครับนั่นหมายความว่านะครับนักธุรกิจเครือข่ายส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เข้าใจว่าการทำธุรกิจเครือข่ายมันมีรายได้แค่ ช่องทางเดียวคำตอบไม่ใช่ครับการมีรายได้ช่องทางเดียวในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายมันมีแค่การขายสินค้านะครับแล้วก็สปอนเซอร์คนมันมีหลายหลายช่องทางในการทำงานครับแน่นอนครับถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจเครือข่ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จในประมาณ 2-3 เดือนรายได้ตรงนั้นนะครับมันก็หายไปมันก็จะเข้าเนื้อกับเราแถมเป็นหนี้ด้วยครับ จริงๆแล้วตรงนั้นมันก็ทนไม่ไหวครับ ในความเป็นจริงแล้วการที่เราจะทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับผมจะ แสดงให้ดูว่าวิธีการนี้จะชำแหละออกมาสู่ ก้าวสู่ในการที่จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้จากธุรกิจเครือข่ายได้ยังไงบ้างนั่นหมายความว่าเราต้องเสียสละเวลาครับนำไปสู่ในการอบรมจัดประชุมนะครับหรือธุรกิจเครือข่ายที่ต้องเข้าระบบเทรนนิ่งต่างๆนะครับเพื่อเปิดโอกาสนะครับในการที่จะทำให้ธุรกิจเครือข่ายทั้งหมดนะครับหรือเป็นการที่ต้องใช้ระบบต่างๆที่เราสร้างขึ้นมาหรือบริษัทสร้างขึ้นมาแล้วเราเอาระบบของเราเนี่ยไปจอยกับบริษัทนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับมีผู้มุ่งหวังนะครับในระบบ OTP หรือว่าอบรมการจัดประชุมออนไลน์หรือตามโรงแรมต่างๆนะครับนี่คือวิธีการในการใช้เครื่องทุ่นแรงในเรื่องของการทำการตลาดหมายความว่าวันนี้นะครับคุณอธิบายให้ตายแต่สุดท้าย ผู้มุ่งหวังที่เข้ามานะครับ มาชมหรือว่านำแนวทางเราเนี่ยไปทำแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะสมัครหรือตัดสินใจในการทำธุรกิจของเราได้นะครับสุดท้ายแล้วครับในการเดินทางมันไม่ใช่ว่าในการเดินทางในการร่วมธุรกิจขายมันไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้นะครับสมัครแล้วรอรับไม่ได้นะครับสมัครแล้วมันต้องมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างครับในการทำธุรกิจรวมไปถึงการ ทำการตลาดออนไลน์ไปคุณก็ต้องเสียเงินอยู่แล้วนะครับในการทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะมีรายได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคุณก็ต้องสร้างองค์กรสร้างสมาชิกสร้างเครือข่ายผู้บริโภคให้มากที่สุดในเรื่องของการทำระบบออนไลน์เข้ามานะครับเพราะว่าสมัยนี้ถ้าวันนี้คุณยังทำมัวแต่ทำธุรกิจที่แบบสมัยแบบเก่าๆนะครับรายได้ของคุณก็จะต้องหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเอาละครับนี่คือวิธีการที่ผมมาแบ่งปันให้ทุกคนนะครับได้นำกลับไปใช้ได้จะมากหรือน้อยก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยนะครับดูวิดีโอผมซ้ำๆหรือเปล่าถ้าวันนี้คุณดูวิดีโอผมซ้ำๆคุณก็จะได้เทคนิคที่ผมอธิบายไปแล้วนำไปใช้แน่นอนครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับในช่องของผมนะครับในคลิปวิดีโอถัด ข้างหน้านะครับผมจะมาแบ่งปันอะไรบ้างนะครับยังไงก็ติดตามวิดีโอของผมถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับผมจะมาตอบให้นะครับอย่าลืมนะครับคลิป วิดีโอข้างหน้านะครับจะมีเคล็ดลับยังไงต่างๆในการทำการตลาดออนไลน์ยังไง เด็ดกว่านี้อีกทีหนึ่งนะครับเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ